ทุกคนเห็นไหมครับ 5 วันผ่านไปครับผมหลังจากที่เราทำการ เด็ดยอดและก็โน้มกิ่งมาเพื่อ ใช้ตอกนะครับ ยึดให้กิ่งเขาติดกับ พื้นดินนะครับ เขาก็จะแตกราก แล้วก็แตกยอดออกมาเต็มกระถางแบบนี้นะครับผมนี่ มาอัปเดตการเจริญเติบโตของผักสะระแหน่ผ่านไป 4 วันกันครับผม สวัสดีครับวันนี้ทางช่องสาวน้อยผู้ไท ใจรักษ์เกษตรนะครับ ก็จะมา อัปเดตนะครับการเจริญเติบโตของผักสะระแหน่ในกระถางนะครับผมวิธีการดูแลผักสะระแหน่แบบง่ายๆนะครับผม ปลูกได้ทานได้ตลอดทั้งปีนะครับ โดยซื้อมาถุงละประมาณ 10 บาทนะครับผมหรือเราจะปักชำเองก็ได้นะครับผมแต่ผมไปซื้อที่ตลาดถุงละ 10 บาทนะครับ ก็จะได้ประมาณ 5-6 ต้นนะครับ เขาจะชำไว้ในถุงดำนะครับผมจากนั้นเราก็นำมาปลูก ตรงกลางกระถางเลยนะครับ ตรงกลางกระถางแบบนี้นะครับผมแล้วต้นเขาก็จะสูงได้ประมาณ 1 คืบมือหรือประมาณ 20 เซนนะครับประมาณ 10-20 เซนนะครับผมจากนั้น ผ่านไปประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ เราก็ทำการ โน้มกิ่งของเขานะครับ ขอย้ำนะครับ ต้องผ่านไปประมาณ 1 อาทิตย์ก่อนนะครับ ให้รากเขาติดรากเขาเดินก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ทำการ โน้มกิ่งโน้มเครือโน้มเถา โน้มต้นของเขานะครับ ให้ลงติดกับแนบกับพื้นดินนะครับผมจากนั้นก็ใช้ ตอกนะครับผมใช้ไม้ตอกไม้ไผ่นะครับ ที่เราตัดไว้สำหรับมัดกระสอบนะครับ พับครึ่งหนึ่งยาวประมาณ 10 เซนนะครับ พับครึ่งหนึ่งแล้วก็ มาทำการหักแล้วก็ เสียบกับลำต้นของเขาให้ชิดกับพื้นดินแบบนี้ เขาก็จะทำการออกรากนะครับผม ออกรากแล้วก็แตกยอดออกมาแบบนี้ ทุกต้นเลยครับผม ทุกต้นทุกเครือทุกเถาที่เราได้ทำการ เสียบไว้นะครับผม ปลูกผักหน้าบ้านนะครับผมบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง สังเกตได้ว่าเห็นไหมครับ ตรงที่เราเสียบคือตรงนี้นะครับผม นี่ที่เราใช้ตอกนะครับ เสียบยึด ให้ลำต้นเขาติดกับ ขนานไปกับพื้นดินนะครับ เพื่อให้ตรงระหว่างข้อปล้องของเขา ออกรากนะครับผม ข้อปล้องของเขาออกราก จากนั้นเมื่อออกรากเสร็จเขาก็จะแตกกิ่งก้านออกมาแบบนี้นะครับผมแตกยอดออกมา เยอะแยะมากมาย ประมาณ 4 วัน 5 วันก็เต็มกระถางแล้วครับ ไม่ถึง 1 อาทิตย์นะครับผม ผักสะระแหน่นะครับ ขยายพันธุ์ได้ง่าย ๆนะครับผม วิธีการดูแลผักสะระแหน่แบบง่ายๆนะครับ ซื้อมาจากตลาดหรือทำการเพาะเองก็ได้นะครับผม นี่1ถุงก็จะได้ประมาณ 5-6 ต้นนะครับ ถ้าเรา ไม่โน้มนะไม่โน้มกิ่งนะครับเถาเขาก็จะยาวขึ้นไปแบบนี้ เรื่อยๆนะครับ ประมาณ ยาวไปเรื่อยๆ แล้วเขาก็จะโน้มเอง แต่ว่าแบบนั้น มันก็จะทำให้ ลำต้นเขาจะห่างนะครับ แล้วก็เลื้อยออกนอกกระถางไปนะครับ เขาก็จะ ไม่สวยงามไม่เต็มกระถางแบบนี้นะครับ ถ้าเราจะทำให้เต็มกระถางเราต้อง จัดระเบียบกิ่งของเขานะครับผม1กระถางมีอยู่ 5 ต้นนะครับ เราก็จับแยกออกไปทุกทิศทางนะครับผม นี่ครับกิ่งเก่าของเขาครับ กิ่งนี้ครับ นี่ครับ นี่คือกิ่งเครือเก่าของเขาต้นเก่าของเขานะครับ ยอดที่เห็นทั้งหมดนี่ก็คือยอดที่แตกออกมา ตรงระหว่างข้อปล้องของเขานะครับ นี่ครับกิ่งเขาครับ แล้วเขาก็แตกยอดออกมาแบบนี้ เต็มเลยครับ เต็มกระถางเลยครับ แป๊บเดียวครับ ประมาณ 5 วันครับผม เห็นไหมครับผักสะระแหน่ แค่เอามือมาแตะนี่ก็กลิ่นหอมฟุ้งเลยนะครับผม สวยงามเต็มกระถางปลูกผักหน้าบ้านครับผม ทำได้ง่าย ๆ ผักหน้าบ้านแบบไหนนี่ครับผม หน้าบ้านจริงๆเลยครับ นี่ หน้าบ้านของเรา เราก็ปลูกผักสะระแหน่ไว้หน้าบ้านแบบนี้ นี่เป็นกระถางอันนี้ต้นแมงลักสะระแหน่แล้วก็ผักชีนะครับผมปลูกไว้นะครับ ผักกุ้ยช่ายเราตัดไป ประมาณ 1 วันนะครับ ตัดเมื่อวานนะครับ ผมเห็นไหมครับเขาก็แตก ออกมาแบบว่าสวยงามนะครับ ผมผักกุ้ยช่าย นี่ผักกุ้ยช่ายหรือผักแป้นนะครับ เป็นผักที่ปลูกง่ายอีกหนึ่งชนิดนะครับ ผมผ่านไปแค่1 วันเขาก็จะยาวขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ ผม นี่ผักแป้นนี่ปลูกผักหน้าบ้านนะครับ ปลูกใส่กระถางนะครับ เพราะว่าบ้านเราเป็น พื้นปูนนะครับ ไม่สามารถปลูกลงดินได้ นี่อันนี้ก็ต้นผักหอมนะครับผม ต้นผักชีผักชีผักชีจีนนะครับผมต้นหอมผักชี อันนี้จะเป็นต้นแมงลักนะครับผมส่วนต้นนี้นี่ครับพระเอกของเรา ผักสะระแหน่ครับผมผักสะระแหน่สวยๆครับ สวยงามแล้วนะครับผม ปลูกผักหน้าบ้านนะครับ บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองปลูกใส่กระถางแบบนี้นะครับผมง่ายๆครับ อยากกินชนิดไหนก็ปลูกชนิดนั้นครับผมหน้าฝน เราก็ปลูกได้นะครับ หน้าแล้งเป็นหน้าฝนขอแค่เราได้ทำการดูแลใส่ใจนะครับผม รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยเพิ่มอาหารให้เขานะครับเขาก็จะเติบโต สวยงามแบบนี้ ปลูกผักหน้าบ้าน หน้าบ้านหน้าประตูจริงๆนะครับ หน้าบ้านเลยใส่กระถางแบบนี้ แล้วก็ทำการ รดน้ำด้วยสิ่งนี้นะครับผมนี่มินิสปริงเกอร์นะครับผม มินิสปริงเกอร์ตัวนี้นะครับผมที่รดน้ำ ผักให้เราได้ชุ่มฉ่ำตลอด ทั้งวันนะครับเขาก็จะ พุ่งละอองออกมาเป็นฝอย แล้วก็ ผมก็จะตั้งเวลาในการรดน้ำผักนะครับตั้งเวลาอัตโนมัตินะครับผม ทุก2ชั่วโมงชั่วโมงละ4นาทีนะครับก็จะทำให้ ผักของเราชุ่มฉ่ำ แม้อากาศร้อนแค่ไหนเราก็ช่วยให้ผักของเรา ไม่เหี่ยวเฉาได้นะครับผมด้วยสิ่งนี้นะครับมินิสปริงเกอร์ ตัวนี้ ซื้อที่โกลบอลเฮาส์นะครับผมไม่ได้โฆษณาหรือ ได้ค่าโฆษณาอย่างใดทั้งสิ้นนะครับ ใช้ดีจริงครับถุงหนึ่งประมาณ100ตัว100 ถึง 50ตัวนะครับตกตัวละ50สตางค์หรือ1บาท2บาทเนี่ยครับไม่แพงนะครับผม ลองดูนะครับมินิสปริงเกอร์ใช้ได้นานครับผม ส่วนขาตั้งตัวนี้ก็ ที่เดียวกันครับโกลบอลเฮาส์ครับผม สายก็ที่เดียวครบจบเลยครับบอกว่า ไปรดน้ำผัก พนักงานเขาก็ใจดีแนะนำให้เรานะครับผมเราชอบแบบไหน รัศมีของน้ำกว้างขนาดไหนฝอยหรือเป็นเม็ดนะครับผมเขาแนะนำให้ได้ ส่วนผมชอบแบบนี้นะครับเคยใช้แบบนี้ ตั้งแต่ปลูกผักสลัดแล้วครับผมหัวมินิสปริงเกอร์แบบนี้ช่วยให้เรา ปลูกผักได้ อย่างสวยงามนะครับผมนี่ผักกระถางของเรา ผักกระถางของเรา อันนี้ก็จะเป็นผักแป้นหรือผักกุ้ยช่าย ตัดไปเมื่อวานตอนเย็นนะครับผมผ่านไป1วันเขาก็จะโตขึ้นประมาณนี้ ประมาณ 24-36 ชั่วโมงนะครับผม ยังไม่ถึง 48 ชั่วโมงนะครับ สูงขึ้นประมาณ 3-4 เซนแล้วนะครับผม ผักกุ้ยช่ายหรือผักแป้นนะครับ เป็นผักที่น่าปลูกอีกหนึ่งชนิดนะครับผม ปลูกได้ ง่ายๆ ปลูกครั้งเดียวทานได้ตลอดปีและตลอดไปครับ ผักแป้นนะครับผม ก็จะปลูกใส่กระถางแบบนี้นะครับผม ยาวไปถึงนู้นนะครับผม เพราะบ้านเราไม่มีพื้นดินส่วนฝั่งทางนู้นเห็นไหมครับในกระถางสูงๆตัวนั้น ก็คือผักแป้นอีก หนึ่งนะครับผมเราจะตัดเป็นชุดนะครับอาทิตย์หน้าก็จะตัดในกระถางแบบนั้น ส่วนเมื่อวานวันอาทิตย์นะครับตัดทุกวันอาทิตย์นะครับผมอาทิตย์หรือวันจันทร์เมื่อวานวันจันทร์วันหยุด เราก็ตัดเพื่อจะไปส่งแม่ค้าทำขนมผักกุ้ยช่ายนะครับผมปลูกผักหน้าบ้าน แบบนี้ปลูกใส่กระถางได้นะครับผม ทำงานประจำเราก็ใช้มินิสปริงเกอร์ช่วยรดน้ำผักของเราได้นะครับผม ขอแค่เราอยากปลูกนะครับ มีใจรัก ทุกอย่างทำได้แน่นอนครับ ปลูกได้ทุกอย่างครับผม ขอแค่มีใจรัก แล้วก็ใส่ใจดูแลใส่ปุ๋ย สิ่งที่สำคัญที่สุดของการปลูกพืชผักนะครับ ขาดไม่ได้ก็คือน้ำนะครับผม น้ำสำคัญมากๆ ผักสะระแหน่นะครับ อยู่ที่นี่ถิ่นผู้ไทยนะครับหนองสมผู้ไทยเขาจะเรียกผักเถิมนะครับ ผักเถิม เป็นผักที่ปลูกได้ง่าย ๆ ตามบ้านทั่วไปนะครับ ปลูกครั้งเดียวก็ทานได้ตลอดเหมือนกันครับผมขอแค่ดูแลใส่ใจนะครับผมถ้าโดนฝนก็จะช้ำนะครับ เราก็หลีกเลี่ยงการโดนฝนนะครับ ถ้าหน้าฝนจะจัดนะครับผมรดน้ำใส่น้ำหมักอย่างเงี้ยก็จะสวยแบบนี้นะครับผมผักสะระแหน่ของเราสวยงามครับ เด็ดกินได้ตลอดทั้งปีครับผม สวยงามทานได้แน่นะครับ ผักสะระแหน่ผักเถิม ปลูกผักหน้าบ้านผักกระถางนะครับผม ปลูกได้ง่าย ๆทำได้ทุกครัวเรือนนะครับผมลองดูนะครับ ผักเถิม ผักสะระแหน่ บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ลองดูนะครับผม ผักสะระแหน่ครับทำตามคลิปที่บอกเลยนะครับผมถ้าใครไม่แน่ใจก็เปิดดูคลิปรอบที่แล้วนะครับ ก็จะสามารถเห็นว่าเราทำแบบไหนนะครับ ใช้ตอกนะครับ เสียบเข้าไปยึดลำต้นเขาให้ติดกับดินนะครับ ลองดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ ผักสวยๆงามๆบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ปลูกได้ง่ายๆทำได้ทุกคนครับลองดูนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม